รับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคย คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเล่นเกม Buzzing Colony ส่วนถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะ หรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วย ส่วนเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใด เกี่ยวกับการโหลดนะครับ เรายังดาวน์โหลดได้ในตัวแอป Play Store อีกด้วย ส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะไม่ได้มีอะไรมากมาย คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการลองเล่นเกมแล้วก็จะมาทำการสอนเพื่อนหาเหรียญนะ ว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้าง แล้วก็วิธีการถอนเงินนั่นเอง ส่วนสำหรับการเล่นเพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้ามาตรงนี้เลยหนึ่งที่ เพย์ตรงนี้หนึ่งที่ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการลดเสียงก่อนแป๊บนึงนะ นี่ กดคลิกออกเลยถ้ามีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้ เกี่ยวกับเกมนี้นะ เราจะต้องค้างไว้ให้ได้นานที่สุด อันแรกจะเป็นตัวผึ้งนะ ที่จะเป็นเลเวลของผึ้งหรือว่าตัวต่อนั่นแหละ อันที่2จะเป็นการรับเหรียญตัวนี้ได้มาอยู่ประมาณ 0.0000 ทุกคนถือว่าน้อยมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวลของผึ้งหรือว่าตัวต่อนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเวลาที่เรา on มา ก็คือประมาณ 30 นาที เห็นไหม ก็ขึ้นมาแล้วนะ ประมาณ 0.0016 USD ถือว่าเยอะนะสำหรับตัวนี้แค่ค้างไว้เราก็จะได้รับเงินแล้วสำหรับแอปนี้เราสามารถกดคลิกออกได้เลยสำหรับวิธีการหาเหรียญวิธีแรก เราก็แค่ออนยังไงให้ได้นานที่สุด เราจะได้รับเหรียญทันทีนี่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน เชิญเพื่อน1คนได้รับอยู่ที่ประมาณ 0.10 USD แล้วก็จะเป็น 20% ของเพื่อนๆที่เล่นได้รับเหรียญผมก็จะได้รับ 20% อะไรประมาณนี้สำหรับเกมนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับวิธีการหาเหรียญสำหรับการเชิญเพื่อนนี่ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเช่นกัน เดี๋ยวผมขอทำให้หน้านี้ดาวน์โหลดก่อนแป๊บหนึ่งนะ พอหน้าดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ข้างล่างตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจนะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเพื่อนเลือกเล่น จะมีพวกการทำแบบสอบถาม การทำแบบสำรวจสำหรับภารกิจนี้ ตัวนี้ก็รอหน้าดาวน์โหลด ถือว่าเน็ตช้ามากนะสำหรับเน็ตของผม ต้องขออภัยเพื่อนด้วย ส่วนข้างบนพวกนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมเพื่อรับตัวเหรียญ ก็จะมีอย่างเช่น เกมแรกจะเป็น การกดคลิกเฉยๆนะ ได้รับอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญสำหรับการออน 5 นาที นี่ก็จะมีเกมต่างๆมากมายเพื่อเลือกเล่น ก็จะมีพวกการติดตามพวก Facebook Instagram ของตัวเกมนี้ นี่ข้างล่างก็จะมีพวกการเล่นเกมเช่นกันเฮ้ยทุกคนทำไมการแจ้งเตือนบ่อยจังต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย นี่ข้างล่างก็จะมีพวกการออนนะให้ครบ 5 นาทีสำหรับพวกเกมนี้ อย่างเช่นเกมนี้ออน 5 นาทีได้รับอยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญสำหรับการออน 1 ครั้ง ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่สำหรับวิธีการหาเหรียญก็กดเข้ามาตรงนี้อีกหนึ่งที่ แล้วก็กล่องของขวัญ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญ นี่เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้เลยสำหรับวิธีการหาเหรียญก็จะมีอย่างเช่น การเล่นเกม การเชิญเพื่อน การทำภารกิจ แล้วก็จะมีการดูโฆษณาหลักๆ จะมีประมาณนี้สำหรับการเชิญเพื่อนตัวนี้สำหรับการหาเหรียญตัวนี้ ส่วนตัวต่อไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ เราก็กดคลิกเข้ามาเลยหนึ่งที่ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้ว เราจะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าต่างแบบนี้ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ประมาณ 0.03 USD เราจะต้องมีประมาณ 0.69 USD เราถึงจะสามารถถอนเงินได้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ True Money Wallet เห็นไหม เราสามารถถอนเงินได้เลย ถ้าเรามีเหรียญครบเมื่อไหร่ เราสามารถถอนเงินได้เลย ส่วนใครที่สนใจเกมนี้หรือว่าอยากเล่นเกมนี้เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ลองดูได้เลยใต้ล่างคลิปจะมีลิงก์ให้เพื่อทำการลองเล่นดูอยู่นะ นี่ส่วนคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากมาย คลิปนี้เดี๋ยวจะมาทำการบอกเพื่อนเกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน สวัสดีครับ